โอเค
มันจะเป็นพวกขนเป็ดที่ต้องซักแห้งหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาส่องไปแล้วเป็นก้อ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 น เพราะว่าถ้าเป็นเยขนเป็ดเนี่ยซัก น้ำปุ๊บมันจะเป็นก้อนเลย กับพวกใยสังเคราะห์แบบดีๆอ่ะลูกค้าดูดีๆนะ บางทีถ้าเป็นพวกตัวขนเป็ดต้องซักแห้งนะแม่ นะคะ โดนน้ำบดได้เลย
ลูกค้าเรียกหาขนเป็ดกันหนักมาก
อุ้ยสะอาดมากขนเป็ดไม่มีเดี๋ยวเอาบูนวมอันนี้ไปก่อน
โอ้
อันเนี้ยสวยพอๆขนเป็ดเลยจะบอก
ยัดเยียด ยัดเยียด
<laughs> เอาอันนี้ไปก่อนลูกค้างานสวย
ไม่มี
โอ้โห
โกหกเขาว่าใส่ขนเป็ดก็ไม่มี
เปิดแล้วฟูมาก
เฮ้ยอันนี้มันเหลืออยู่แค่ลูกเดียวไม่ใช่เหรอ
ใครรู้
ใช่เหรอ
อ๋อ11โทษที
เออมีอยู่
LW11
แต่ถ้า12เหลือแค่ลูกเดียวหลุดจองมา
โอ้
มาดูอันนี้บูนวม
โห
ของผู้หญิง
โคตรสะอาดเลยอ่ะ
ใหม่มากลูกค้า
ขอซูมเข้าไปหน่อยละกันนิดนึงนิดนึงเพราะว่า
ไม่เน้นพวกแบรนด์แต่ว่าเน้นแบบงานใหม่สะอาดแฟชั่นเอาของแพนด้าไปเลย
ใช่ ได้ไหมอ่ะโอเค่ให้ดูงานใกล้ๆเลยนะแม่ผ้าสะอาดมาก
นี
เปิดก้อนมาคือแบบว่า สวยอ่ะ
แม่เอาไปแล้วอ่ะขายได้ทุกตัวต้องใช้คำนี้เลยนะ
ไว้พระล่วง ใช่
มาเดี๋ยวเรียง
เอาไปแล้วราคาดีทุกตัวด้วยคุณแม่ดูดิพี่อิงดู
สวยมากอุ้ยถอยดีกว่า <laughs> เมื่อกี้จะเข้าแล้วมันยาวมัน
เนี่ยถอยออกไปก่อน นี่เห็นไหม
อ่ะเจอตัวยาวมันยาวนะ
เนี่ย สวยมาก ขายได้ทุกตัว
ใช่
อันนี้นะ
อุ้ยสวยมาก
อยากดึงตัวนี้มากเลยอ่ะ
มา ต่อตัวนี้ตัวยาวเหมือนกันลูกค้านะสีครีมสวยๆแบบนี้เลยนะบุนวมพองๆตัดลงมา
เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตนะ เดี๋ยวดึงจากตรงนี้ให้
มันพอง มันพองลูกค้านะจริงๆแบบนี้คือ ขายดีหนูบอกเลย
หน้าหนาวไม่เหลือ
ลูกค้า ใช่ใครเอาไปขายปลีกนี่คือขายดีมากเลยไลฟ์สดลูกค้าขาอุ้ยหนักนะเนี่ย ดูดิทรงสวยมากแล้วงานผ้าสะอาดผ้าใหม่ทุกตัวลูกค้านะงานผ้าไม่ได้เก่าเลย สภาพดีไม่เหมือนงานมือสองอะแม่เอาจริงคือเขาใส่กี่ครั้งกันเอ่ย
ใหม่เหมือนมือหนึ่งเลย
เหมือน feel แบบวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปลงครั้งเดียวไม่ใส่แล้วอย่างนี้เปล่า
อันนี้โชว์ไปยัง
แล้วสีสวย
เนี่ยอุ้ยสวย
สีสวยหวานสะอาดไม่เก่าไม่ยมไม่อ่อม
หนักด้วย โชว์ไม่ไหว อันนี้มีพิมพ์ลายด้วย
สวย
เอ้ยเป็นงานปักลายมา
ปักทั้งตัวเลย
กระสอบเท่าไหร่
3,900 พี่
กระสอบ 3,900 ถูกมากลูกค้า
โคตรถูกนะถูก
ยก
นะคะ
นะ
45 กิโล
นวมที่มันเป็นทรงแบบนี้ลูกค้า
เหนื่อย สวยมาก
นี่นะ นวมแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าแล้วสวยเอาติดเลยติดแล้วติดแล้วเนี่ยแม่ดูดิโคตรใหม่
งานใหม่
ใหม่เลย
นี่สีเขียว
ขายแบบว่า
สะอาดสด
อุ้ยสวยอะ
ทัวร์
ใช
เชื่อป่ะเนี่ยสวยจนลุกอยากมาถ่ายรูป
่
เนี่ยแม่ดูดิ ตีฟูตีฟู
ใช่ค่ะตีฟูได้เลย
ใช่ ตีฟูสวยมาก
ตีฟูพี่ตีฟูก่อนได้เลยอันนี้การันตีว่าเลอะเปื้อนเหลืองไม่เจอแน่นอนพี่น้อยมาก
แทบไม่จะไม่มีเลย
ใช่ ราคานี้พี่ได้งานเกรด A แน่นอนค่ะพี่45โลนะคะ
ค่ะ นี่
สวย
สวยมาก
ยิ่งตีฟูอันนี้ฝากหนูตีฟูได้เลยตีฟูบวก300ป่ะ300ตีฟูบวก300ค่ะพี่เนี่ยแล้วดูดิไปได้ทุกตัวพี่นึกออกไหม 2 กว่า 300 บอส
โอ้โห ขายได้ราคาแน่นอน
300-400ด้วยซ้ำบางที่
ใช่ราคาได้สูงเลยลูกค้าขา
บางคนปล่อยเช่านะแม่ปล่อยเช่าเคยเห็นไหมที่เขาปล่อยเช่าไปต่างประเทศ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้ดูแบรนด์เท่าไหร่นะเขาดู
เออใช่
ใช่ดูสวย
แบบทรง
ทรง เอาจริงใส่ไปบางคนดูแบรนด์ไม่ออก
เนี่ย โอ้โห
สีพื้นอะไรแบบเนี้ยลูกค้า
แม่ สีหวาน
เน้นแบบสีสันน่ารัก
อุ๊ย
อุ้ยตัวนี้ใหม่มาก ดูดิ
ป้าอย่างกับฮาร์เลย์
ใช่ป้ายอย่างกับฮาเล่ดูดีๆนะนี่แม่ดูอาร์มก่อนอย่างนี้เลย
สวย ใช้พลังเยอะจังวะงานนี้
ลูกค้า โคตรสุด
<laughs> มีพักหอบหายใจด้วยนะ
มันใหญ่ตัวมั่นใหญ่พี่แล้วอันเนี้ยคืออัดมาแน่นๆเลยอ่ะน่าจะอยู่ประมาณ
<laughs> ใช เนี่ย
30-40 ตัวนะประมาณนี้
ใช่แล้วออกตัวยาวค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วพี่ดูดิ แทบจะไม่ติดดำเลยนะปกติถ้าเปิดกระสอบญี่ปุ่นมีแต่ดำ
ใช่จะมีแต่ดำมีแต่สีเข้ม
ใช่
อันนี้พาสเทลเน้นๆแม่
แม่สีสวยเน้นๆเลยเกรด A เลย
นะ พาสเทลเน้นๆเลยโอ้โห
รหัส CF พร้อมแล้วจ้า
โอ้โห พร้อมแล้วนะ 3,900 พี่หนูอยากให้เอาไปถ้าลูกค้าขายไปเมืองนอกอยู่แล้วอ่ะลูกค้าจะรู้ราคานะคะปล่อยกันแพงปล่อยกัน3กว่า4กว่ามีนะคะพี่
โอ้เหนื่อย
นะ
มันหนัก
3,900 มันถ้าตกประมาณ40ตัวมันประมาณตัวเท่าไหร่แม่
เช็คให้จ้า
นะคะ30-40ตัว30ก่อนก็ได้แม่ตัวยาวนะ
ว้าว
130 บาท
ประมาณ100ทุนมาประมาณ100แต่หนูบอกเลยนะแม่ไม่มีซักไม่มีซ่อมซิปไม่มีกระดุมหายไม่มีขาดจากตัวเชื่อหนูไหม
เน้นๆเลยสภาพดี
พี่ขายบวกกัน100ปลาย199 25ได้เลยนะ
เออ เอาไปได้เลย
นะคะอันเนี้ยเหมาะกับกลุ่มลูกค้าไปเมืองนอกเหมาะกับคนขายขนเป็ดบุนวมอยู่แล้วนะคะมีกลุ่มลูกค้าไลฟ์สดได้
อุ๊ย
ทำราคาจับราคาได้แม่อันนี้งานเกรดไงมันจะคนละอย่างกับพวกแจ็คเก็ตรวมที่แบบ มันจะต้องเจอตำหนิสนิมซิป่เก่าขาดผ้าเปื่อยอันนี้คือผ้าใหม่เน้นเลยพี่ราคานี้คือ
ใช น่าดูในราวเสียพลอย
แม่เนี่ยเอาแม่ดู
สวยมาก
มาก
แม่นึกออกไหมแม่เคยเห็นราคาเห็นที่เขาไลฟ์ใน TikTok ไหมไลฟ์ใน TikTok นะมี259มี359แล้วแต่แบบแล้วแต่ทรงแล้วแต่สีต่างหากถ้าปกติเจองานดำๆเนี่ยแม่จะขายถูกแต่ถ้าเป็นงานสีแบบนี้เขาจะตีเป็นงานหัวแม่แพงมากและอันนี้อัดก้อนมาให้ 3,900 ไม่แพงเลยน้องพลอยบอกตรงนะคะ 3,900 ไม่แพงเลยพี่แล้วออกสวย
นี่
เอาหัวผ้า
นะคะ จริงออกหัวผ้าสวยมากพี่ไปงานเลขตัวเดียวงานติดลบได้เลยสบายๆนี่นะแบบนี้เลยพี่อันนี้ไม่ใช่งานขนเป็ดนะคะแต่ว่ามันเป็นงานบุนวมบุใยสังเคราะห์พี่อุ่นเหมือนกันนะคะยิ่งตีฟูยิ่งสวยใครดูแล้วเอาไปเลยรีบเอารีบเอาหนาวมาหมดแน่นอน
รหัส CF จอจาน11จ้า
รีวิวแม่จ๋าจอจาน11ใครจะเอามาเลยอุ้ยสีสวย
โอ้
สีเจ็บ นี่เดี๋ยวเขาจะเตรียมไปจีนไปอะไรกันแล้วเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวไปญี่ปุ่นหิมะตก feel นี้แม่ต้องเล่นเป็นเบอร์นี้เลย
สวยๆเลยนะคะ
นะคะใครจะเอานะแม่ตัวยาวนะถ้าใครอยากได้ตัวสั้นทรงประมาณนี้แต่เป็นตัวสั้นแม่ตัวสั้นหนูมีหลุดจองอยู่ลูกหนึ่ง
เอามาเลยก็ได้
อ่ะฮะนะคะเนี่ยสวยพี่งานปักงานอะไรดูดิลักชูมาก
ลูกนี้ส่งฟรีด้วย
ลูกนี้ส่งให้ฟรีนะลูกค้าหรือใครที่ดูอยู่แล้วแบบ
เราบอกรหัสเสียไปยัง
บอกแล้วลูกรีวิวจอจาน11ค่ะนะคะหรือว่าถ้ารหัสกระสอบอะไรป้ายแพนด้านะแม่รับรองว่าเปิดแล้วติดใจ
งานเด็กเปิดไปแล้วแม่
โอ้โหแม่ดูดิ
งานเด็กเปิดไปแล้วนะ
สวยมากเลยอ่ะอยู่ร้านเช่าอ่ะเช่ากันวันละ300นะแม่
อยู่บ้านเช่าคอยเธอโทรมา
เช่ากันทีนะ 3 วัน500 3 วันแบบว่าตกวันละ200-300 นะราคาเช่านะแม่ไม่ใช่ราคาขายนะ
ใช่ เช่านี่คือกินระยะยาว
เช้านี้คือกินระยะยาวเลยนะ
<laughs>
แล้วสีสวย
กูเมาวะวะ
หน้าแดงเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้
คุยกันมากไปหน่อยพูดเหมือนเฮีย
<laughs> เนี่ยสีสวยเขียวพาสเทลแม่เขียวอ่อน
เช้านี่คือกินระยะยาวนะจ๊ะ
สีขาวคือสวยมากดูดิ โคตรสวย ไปเปิดลูกแบบว่า